มีเรื่องเล่าให้ฟัง เมื่อวานนี้ที่จับไพ่ทาโร่ใช่ไหมว่าจะขึ้นมาดึกหรือเปล่านะครับ ปรากฏดึกจริง ฉันจะไปถึงยอด ก่อนไหมฉันจะไปถึงยอดเนี่ยก่อนมืดไหม เดวิล หนึ่งดาบ The Moon <laughs> ถามว่าผมจะไปถึงยอดก่อนมืดไหมนะครับ โอเค ชัดเจน ค่ำก็ค่ำ <laughs> ตอนแรกอะ กะว่าน่าจะขึ้นมาไม่เกิน 4:30 เนาะ คำนวณเวลาละยังไงขึ้นมาเนี่ยบนเนี้ยนะครับไม่เกิน 4:30 <laughs> ให้ดูวิวให้ดูวิว อันนี้คือวิวฝั่งเรานะ ปรากฏ เอ๊ะทำไมจับไพ่ได้ มันบอกว่าให้เราจะต้องขึ้นมาค่ำอะไร ปรากฏขาลั่นนะครับ แบกของ ขาลั่นลั่นยังไงคือ ตรงต้นขามันปวดปวด ตึงๆเนาะ ทีนี้มันจะก้าวฝืนนะถ้าฝืนนะมันจะเดี๋ยวจะมีปัญหาเส้นเอ็นมันจะฉีกนะครับหรือว่า มันจะเป็นอย่างอื่นเอา ก็เลยหยุดพักตลอดทาง ปรากฏมีน้องที่ เป็นลูกหาบที่มากับคณะอื่นนะครับเขา ลงไปตักน้ำพอดีเขาก็ไปเจอเราพอดี <laughs> ขาขึ้นมาเขาก็ช่วยแบกเป้ขึ้นมาให้นะครับ เด็กๆน่ารักมาก ขึ้นมาค่ำจริง ตอนแรกยังงงมันจะค่ำเหรอวะ มันค่ำจริง